น่ะ สวัสดีนะคะ อีแม่ก็หายหน้าไปนาน นี่คิดถึงกันหรือเปล่า ดูแอคโคกัน นี่ วันนี้เราจะมาอาบน้ำให้แอคโคกัน เพราะว่าแอคโคขนเหนียวแล้ว อ๋อ แล้วก็เล็บยาวด้วยนะ แม่จะอาบน้ำให้โค โอเคปะ โอเคไหมโอ้ โอเคเนาะ โอเค โอเค ไปอาบน้ำดิแม่ไปเตรียมอุปกรณ์อาบน้ำให้โคก่อนนะแป๊บนึง ก่อนจะจับโคมาแม่ก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ก่อน นั่นก็คือแชมพูอาบน้ำนะคะ นี่ก็เป็นจอร์นสันเด็กธรรมดานี่แหละเนาะเราก็มีผ้าเช็ดตัวนั่นเองนะ ตอนนี้ก็เตรียมอ่างให้โคมาอาบแหละเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะไปเอารับโคมาก่อนนะจ๊ะ ทาดา โคมาแล้วนี่ตอนนี้ก็โคก็พร้อมจะอาบน้ำแล้วคิดว่ากล้องคงน่าจะเห็นเนาะ มา อืมพร้อมยังเล็บยาวมากเลยแม่เปิดน้ำเบาๆก่อน โอเคแม่ปิดอ่างก่อนอืม โอเคช้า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  ช้าช้าๆลูกอืม อืม โอ้น้ำเริ่มดำแล้วนะโคอ่าโน โคอยู่นิ่งๆโคอยู่นิ่งๆอืม โอ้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  นิ่งไว้ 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 นี่ก็ต้องระวังน้ำเข้าหูเข้าจมูก เราจะอาบด้วยความระวัง อืม อ่าเบาๆเบาๆเบาๆเออว่ายน้ำว่ายน้ำอืม เอาปิดน้ำก่อนประหยัดประหยัดนาทีนี้ต้องประหยัด ก็ลูบให้ตัวเปียกไปก่อนอือโอเค โอ้ว่ายน้ำเลยว่ายน้ำว่ายน้ำอ่าเดี๋ยวแม่ปล่อยน้ำก่อน อืม เบาเบาเบานิ่งนิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นิดหน่อยก็พอนะคะ มา คราวนี้เอาช่วงเวลาถูค่ะค่ะ นวดนวดนวด นวดนวดโหทิ้งระเบิดด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เดี๋ยวท่อตันนะคะอีแม่ก็ต้องเก็บระเบิดของแอคโคก่อน เออ อาบน้ำอาบน้ำ อืม อืมเห็นไหมก็จะสบายแหละโค แล้วก็ไปตัดเล็บด้วยรู้ป่ะ อืม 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 ขัดถูขัดถูขัดถู อืมสบายเด็นะสปาไปเลย ขัดพุงยังแม่ดูพุงก่อนขัดพุงด้วยมาโอ้ขี้แกะขี้แกะ ทิ้งระเบิดอ่ะมามา ต้องรีบอาบ เดี๋ยวจะหนาวนะ รู้ไหม น้ำเข้าหูอย่าดิ้นเยอะ พุงหน่อยล้างพุงหน่อยโอ้ โอ้โอ้ มา อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวไม่สะอาด ล้างให้สะอาดโอ้หน้าฟินจังเลยดูหน้าโคฟินมาก เย็นใช่ไหม อืม ถ้าเป็นพี่ฮังอาบนี้ไม่ได้เพราะว่าพี่ฮังตัวใหญ่พี่ฮังก็จะไปอาบในห้องน้ำเอา เพราะว่าพี่ฮังดิ้นนี้แม่เอาไม่อยู่นะคะตรงนี้ อืมโอ้ว่ายน้ำซะหน่อยว่ายน้ำ อืมโอ้โหระเบิดเต็มเลยอะโค โอ้โห อาบน้ำหอมหอมอาบน้ำหอมหอมอืม อ่ะ อืมโอ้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 อ่ะไปเช็ดตัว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  เดี๋ยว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 แม่ปิดกล้องก่อน ว้าว ปิดไม่ได้อะ นิ่งเลยอะ นิ่งเลยอะกิ้งก่าเอาไว้ไปไปเช็ดตัวกันแม่ไม่มีมือ นี่ อาบน้ำเสร็จแล้วโวยวายไม่ยอมเช็ดตัวอ่ะ มันเป็นยังไง ไอ้โค ดูนี่เนี่ยเป็นหนูท่อเลยเนี่ยฮะ อ่ะมะขามร้องอ่ะไปแม่บอกมาเช็ดตัวกันหนีไปแก